การค้นหากำแพงซุลก็อรนัยในสมัยคอลิฟะฮ์อับบาซียะห์ในสมัยของคอลิฟะฮ์อัลวาซิก บิลละห์ในราชวงศ์อับบาซียะห์ท่านได้ฝันว่ากำแพงที่กันยะยุดและมะยุดได้พังทลายลงมาแล้วทำให้ท่านคอลิฟะฮ์ร้อนใจและอยากรู้ว่ากำแพงนั้นอยู่ที่ไหนและท่านได้จัดทีมสำรวจโดยมีซัลลามเป็นหัวหน้าและซัลลามได้จัดทีมร่วมงานขึ้นมาจำนวนห้าสิบคนซึ่งต้องใช้เงินในการสำรวจนี้เป็นจำนวนห้าสิบดีนาร์การสำรวจในครั้งนี้ได้ถูกบันทึกไว้ในหนังสือภูมิศาสตร์ชื่อนุสฮัตอัลมุซิตอฮ์ซึ่งเขียนโดยอัลอิดรีสทีมสำรวจของซัลลามได้ออกเดินทางไปยังอาร์เมเนียที่นั่นเขาได้พบกับอิสฮากบินอิสมาเอลซึ่งเป็นผู้ปกครองของอาร์เมเนียและจากอาร์เมเนียเขาได้เดินทางขึ้นทางเหนือเข้าสู่รัสเซีย และณตอนนั้นเขาได้ถือจดหมายจากอิสฮากไปให้แก่เจ้าเมืองชื่อไฟลานซึ่งท่านได้ช่วยเหลือด้วยการส่งคนนำทางมาช่วยซัลลามเพื่อนำทางไปสู่ภูเขายะยุดและมะยุดเป็นเวลายี่สิบเจ็ดวันที่ซัลลามได้เดินทางมาจนถึงบริเวณหนึ่งที่ชื่อว่าบัสจารัตที่มีดินสีดำและมีกลิ่นเหม็นและบริเวณนั้นไม่มีผู้คนอาศัยอยู่และคนนำทางได้กล่าวแก่ซัลลามว่าบริเวณนี้คือบริเวณที่ถูกยะยุดและมะยุดบุกทำลายเมื่อเดินทางต่อไปอีกหกวันในทิศทางมุ่งสู่กำแพงและเขาได้พบกับคนที่อยู่อาศัยอยู่ด้านหน้ากำแพงและที่ด้านหลังกำแพงนั้นคือที่อยู่ของยะยุดและมะยุดและที่หน้ากำแพงนั้นเป็นที่ราบมีความกว้างหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรและที่ช่องเขานั่นเองมีประตูเหล็กที่มีความสูงถึงห้าสิบเมตรอิดริสได้เขียนตามคำบอกเล่าของซัลลามว่าคนที่อาศัยอยู่ที่นั่นได้ใส่กุญแจล่ามที่ประตูเหล็กนั้นไว้ถึงสามดอกและทุกวันต้องคอยเงี่ยหูฟังที่ประตูนั่นซึ่งได้ยินเสียงร้องอึกทึกมาจากประตูแสดงว่ามีมัคลุกที่ถูกสร้างชนิดหนึ่งซึ่งเป็นมนุษย์ที่เรียกว่ายะยุดและมะยุดอยู่ในหนังสือภูมิศาสตร์นุสฮัตอัลมุซิตะห์ที่เขียนโดยอิดริสได้กล่าวว่าซัลลามได้เคยถามผู้ที่อยู่อาศัยบริเวณภูเขานั่นว่าเคยพบกับยะยุดมะยุดหรือไม่พวกเขาได้ตอบว่าเคยเห็นยะยุดมะยุดปีนกำแพงขึ้นมาแต่พวกเขาก็โดนลมพายุพัดตกลงไปยะยุดมะยุดนั้นมีร่างกายที่เล็กหลังจากสำรวจจนพบกำแพงแล้วซัลลามได้เดินทางกลับโดยอ้อมไปทางทารัสหรือคาซัคสถานผ่านซามัรคานหรืออุซเบกิสถานในปัจจุบันผ่านเมืองเรหรืออิหร่านและวกกลับมาจนถึงราชวังของอัลวาซิกที่ซัวรมันราที่อิรักเขาได้เล่ารายละเอียดทั้งหมดแก่กอลิฟะห์และอีกหลักฐานหนึ่งจากหนังสือเราะห์ลัตอิบนูบะตุตอฮ์จากหนังสือของอิบนูบะตุตอฮ์ได้กล่าวว่าภูเขายะยุดมะยุดนั้นอยู่ระยะทางเดินเท้าหกวันจากเมืองจีนหลักฐานนี้ไม่ค้านกับหลักฐานจากการเดินทางของอัลชารีฟอัลอิดริสเพราะว่าเมืองจีนนั้นอยู่ทางด้านทะเลจีนซึ่งอยู่ทางทิศตะวันออกของรัสเซีย